เอ้า อัดตั้งแต่เมื่อไหร่ อัดแล้วเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ภูลมโล บ้านอะไรก็ไม่รู้ ก่อนจะถึงภูลมโล เลี้ยวมาแบบ ไม่ได้มี ไม่ได้มีปี่ไม่มีขลุ่ยใดๆเห็นป้ายก็เลี้ยวเข้ามาเลย แล้วก็มันเหมือนเป็นหุบเขา อันหนึ่งที่ตัดขาดจากโลกภายนอกมาพอสมควร แล้วก็เป็นหุบเขาที่อยู่ในแอ่งเขา มันก็ แล้วช่วงนี้เป็นช่วง มรสุม เป็นช่วงกำลังจะเปลี่ยนฤดู มันก็มีฝนเข้ามา จริงๆช่วงนี้มันก็จะแล้งละ แต่กลายเป็นว่าเพิ่งจะมีฝนตกขึ้นมา แล้วอากาศก็เย็น เอ่อ แล้วพอเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศก็เย็น ฝนก็ตก พอเลี้ยวเข้ามาก็ไม่ได้มีแผนใดๆ ครับ ซึ่ง ในการมาทริป ของเราในตอนนี้ก็คือจริงๆก็ เอ่อ อยากที่จะเก็บ memory เก็บความทรงจำของตัวเองเอาไว้ แต่ cloud มันก็เต็มเนาะ cloud เต็มไปแล้ว วิดีโอต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่เก็บเอาไว้ไม่อยากจะแชร์ใน โซเชียลของตัวเอง ไว้เยอะมันก็รำคาญคนอื่น เก็บไว้ใน cloud ก็ไม่ได้ดู ก็เลย เอ๊ะ จะทำยังไงดีวะ อยากเก็บ story ของตัวเอง หลายๆเรื่อง ไปเที่ยว แล้วก็ เก็บภาพ เก็บความทรงจำ แต่ก็ไม่ได้ กลับมาดูอะไรอีกเลย อืม เก็บเป็นแค่รูปถ่ายรูปเดียวเงี้ย อืม มันก็เล่าเรื่องอะไรไม่ได้ ก็เลย ทำไงดีวะ คลาวมันก็เต็ม ตอนนี้จะเต็มแล้วเนี่ย คลาวจะเต็ม เต็มแล้วด้วยซ้ำ ต้องไล่ลบ เอาแล้วไล่ลบแล้วความทรงจำเดิมมันก็หาย ไม่รู้จะทำไง เอาไม่รู้จะทำไง <laughs> ไม่รู้จะทำไง เก็บบางอย่างจะแบบจะตัดเหลือสั้นๆ มันก็ไม่ได้มีเวลาในการมานั่งตัดหรือมานั่งอะไร สักเท่าไหร่ จะไม่เก็บเลยก็ไม่ได้ ก็ งั้นเอาแบบนี้แล้วกันคือ จะลงใน ในยอทอ นะเป็นสตอรี่ยาวๆไป แต่ว่า ก็อาจจะไม่ค่อยได้ตัดอะไรหรอก ไม่ค่อยได้ตัดอะไร อืม แล้วก็ตอนนี้อยู่ในโฮมสเตย์ อยู่คนเดียว ในโฮมสเตย์ เพราะตอนนี้ไม่ใช่หน้าที่จะเป็นหน้าท่องเที่ยวของเขา แล้วจริงๆเขาปิดด้วยซ้ำไป แต่โทรแล้วเขาโทรกลับ ปกติวันนี้ไม่มีใครเลย แล้วก็ตัวของเจ้าหน้าที่เอง คนที่เฝ้าที่นี่เอง เขาก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะมีใครมา ก็เข้ามาถึงก็ กึ่ง walk in คือโทรหาแต่ก็ เขาก็งงๆ ก็ยังอุตส่าห์เปิดห้องให้ ก็ยังขอบคุณ แต่ห้องอาจจะไม่ได้พร้อมมาก แต่ก็ ก็ยังขอบคุณ เพราะว่าปกตินอนข้างนอกได้ นอนในห้อง นอนในรถได้ อืม เมื่อวานก็นอนในรถ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ แบตเตอรี่ ต้องมีที่ชาร์จ ซึ่ง ที่เนี้ยมันอยู่ในหุบเขาไง มันไม่มีที่ชาร์จ มันต้องหาเป็นที่ อะไรเป็นบ้านคนอะไรเงี้ย ซึ่ง วันเนี้ยที่ผ่านมาก็ใช้แบตเตอรี่ หมดเลย อืม วันนี้ยังไงก็ต้องเข้าโรงแรมหรือว่าที่ที่เราสามารถชาร์จเป็นเรื่องเป็นราวได้ แล้วก็สิ่งที่จะต้องจัดการก็คือ memory ที่มันเต็มนี่แหละ อืม ไม่รู้จะทำยังไง สิ่งที่จะทำได้ก็คือ อืม จะ ใช้ระบบ Easy Cut เป็นตอนตอน อืม คิดว่าคงต้องทำอย่างนั้น เป็น Easy Cut ตอนตอน แล้วก็อัปโหลดขึ้น ยอทอเก็บเอาไว้ เอาไว้ให้คนที่เรารักดูในวันหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ หรือว่าอะไรก็ตาม หรือว่าจะเป็นเรื่องราวแชร์อะไรข้อคิดในช่วงนั้นที่เรา คิดเรารู้สึก แล้ววันหนึ่ง กลับมาเจอกลับมาคิดกลับมา พิจารณาตัวเองอะไรก็ว่ากันไป ก็ แล้วก็จะได้เคลียร์ memory ออกจากโทรศัพท์ สำหรับตัวเองอ่ะคิดว่ายังไงก็จะใช้แค่โทรศัพท์จะไม่ใช้กล้อง พิสดารใดๆอยากทำตัวให้ ง่ายที่สุดเพราะเมื่อก่อนก็ ก็ยาก <laughs> กล้องนู่นกล้องนี่เต็มไปหมด ทุกวันนี้ก็ยังเยอะนะพวกอุปกรณ์ต่างๆสายชาร์จต่างๆยังยังรู้สึกว่ามันมันยังวุ่นวาย แต่จะพยายามลด ให้น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม จากเรื่องกล้อง จะไม่ใช้กล้องพิสดารใช้แต่กล้องมือถืออย่างเดียว แล้วก็มาเรื่องของการอัปโหลด ก็จะพยายามอัปโหลดแบบเป็น episode เป็นเรื่องราว ในสถานที่หนึ่งๆ ตัดเท่าที่จำเป็น อัพ ลบทิ้ง อยากให้เรื่องมันง่ายอยากให้ชีวิตมันง่ายขึ้น สำหรับ เอ่อ อืมอื่นๆ เนาะเอาเรื่องนี้ก่อน ตอนเนี้ย ในมือถือเมมเต็ม เครื่องนี้ที่ชาร์จอยู่ หนึ่งเทราไบต์ ใช้ไปไม่เยอะ แต่ว่าเครื่องนู้น โหลดกล้องจาก จากกล้องรถ ห้าร้อยเทราไบต์เต็มมาสองรอบแล้ว ลบออกไปสองรอบแล้ว นี่ก็จะเต็มอีกแล้ว ก็เลยเดี๋ยวจะต้องรีบตัด แล้วก็อัพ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  อัพไปก่อน อาจจะไม่เรียงเรื่อง ก็ช่างมันเถอะ เป็น memory แต่ละเรื่องแต่ละเหตุการณ์ไป เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเรา เราเจอข่าวบ่อยๆนะ เรื่องของคนที่แบบอยู่ดีๆ แล้วเขาก็ เดี๋ยวก็เจออาการประหลาดในร่างกาย เดี๋ยวเดี๋ยวก็หายไปจากโลก เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ตื่น อะไรเงี้ย ซึ่งแบบ เอ้ย ทำไมมันใกล้ตัวจังวะ <laughs> คนนั้นอายุยี่สิบกว่า คนนี้อายุสิบกว่า คนนี้รุ่นเดียวกัน คนนี้เข้าไปกันแล้วอ่ะ อืม ซึ่งเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวใดๆนะครับ แล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนเจอคุณลุงคนหนึ่งอายุ แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง ปี เขาก็ออกมาปั่นจักรยานตลอดเวลา ออกไปเที่ยวทั่วประเทศ เหนื่อยก็กลับบ้านไปพัก แล้วก็ลูกก็เป็นห่วง ลูกก็กลัวว่าอาจจะเกิดอันตราย แต่เขาก็บอกแหละว่าถึงอยู่บ้านมันก็ถ้ามันจะเป็นอะไรมันก็เป็น อืม ให้เขาได้ไปออกกำลังกายเถอะ อืม ถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้รับโทรศัพท์ว่าพ่อเป็นอะไร ก็แปลว่าพ่อยังปลอดภัย แล้วตัวของลุงเองอ่ะ ก็เขียนนู่นนี่ทุกอย่างติดเอาไว้ มีกระดาษเขียนบรรยายอาชีพ เบอร์โทรติดต่ออยู่สถานที่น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 ี่ต่างๆ เล่าประวัติของตัวเอง แล้วก็มีเบอร์โทรทั้งที่ติดจักรยานที่ติดแผ่นทุกที่ ก็น่ารักดี อืม เนาะ แต่ว่าก็ส่วนหนึ่งที่อยากทำคลิปไว้เป็นความทรงจำของคนในครอบครัวด้วยแหละ เออ ถ้าเกิดวันหนึ่งเป็นอะไรยังไง ก็อย่างน้อยก็ยังมีตรงนี้ได้ดูได้สื่อสารกันเนาะ อืม แล้วก็ถึงแม้ว่ายังไม่เป็นอะไรก็จะได้กลับมาดูตัวเองด้วย เดี๋ยวของที่นี่ อันนี้ชื่อว่าสวนของพ่อโฮมสเตย์อยู่ที่ภูลมโล ก็อาจจะถ่ายพรุ่งนี้ เพราะวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูเนาะ อากาศก็เย็น อาบน้ำนี่แบบ โอ้เย็นมาก เย็นมากๆอะ อากาศเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อืม นี่รอเครื่องนู้นให้โหลดเสร็จนานมาก ยังโหลดไม่เสร็จเลย ก็เลยมานั่งอัดอันนี้ก่อน อืม โอ้ สิบนาที เปลี่ยน